สบ no liebe, Jeder, ิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตตังเสวนาจะพารานางปันทิานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคระมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโตจะปุเพจะกัตตะปุญญาตาอตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคระมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกิโต ุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาลัสสังฆะโหอาณากราจะกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตะมังทานั่นจะธรรมะจริยาจะยาตากานั่นจะสังฆะโหอนณวัชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตะมัง อาลติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธรรมเมสุเอตํมมังกะระมุตตะมังคาโลวจะนิวาโตจะสันติทติจะกตะญญุตากาเรณะธรรมะสวนังเอตํมมังกะระมุตตะมัง คันติจะโสวาจัตสตาสมะนานาจะทัสนังกาเลนะธรรมะสากชาฉาเอตัมมังคารมุตตะม,มังตาโปจะธรัมมะจริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตะม,มังพุทธะโลกะธรรมหิจิตตังยสัสานกรรมปติอาศกังวิชังเมัง เอตัมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกะตะวานะสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนาริย์ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเเคสุวายัางรัตนังกนมังนาโนสัมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขยังวิราคังอมตังปนิตังยะทัชาคาสกยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเณนะสัมติกิจิอิธรรมปิธรรมเณรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ยามพุทธเศสโทปรลิวันนะยีสุดจริงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปิทมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวิิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัสสาจดตาลิเอตานิยุคานิหนติเตทักขิเนยา สุขตัสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิธัมปิสังคเครัตนังปนีตังเตเอเตนะสัจเจนะสวุวิิโหตโตเยสุปะยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนามหิเตปติปัต,ตาอมตังขัยหะรัทามุธานิพุติงคุณจามานา อิทัมปิสังเคลัตัณง์ปณิตังเอเตนะสจเจนะสสวะถิโหตุขีนางปุปรนานังนะวังนัตถิสัมภวังวิลัตตาจิตตายะติเกภวัตตมิงเตขีนะปีชาอาวิลุหิฉันทานิพพันติทีลา,ายัธายัมปะทิโพอิธรรมปิสังเคระตังห์ปณตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโณนัคันทพโพนะมาโรสหคุมุนา จิตังอปปชิตังกะยิราตถาลูปัสสะันตุโนสิบสี่บทสวดเกตัสสุทธิภาสิตะมิทังเตนะพระคขววตาชานตาปัสสตาอารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุงเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะไยะมาอิติกิรัยะมาอิตะกัสมปะทานีนะมา ตักกเหตุมานัยคะเหนะมาอากาลปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิจานักขันติยามาภัพพโรูปตายะมาสะมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตนาวะฌานะยะถาอิเมธรรมาอะกุสะาอิเมธรมมาสาวชาอิเมธรรมาวินยูกระหิตาอิเมธรมมาสัมมตาสมาธินา อะหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมหิภจชาหยะธายะตธาตุเมหอัตตาวะชาณียาทะอิเมธัมมากุสะระอิเมธัมมาอะนะวัจาอิเมธัมะรุปปัสสะธาอิเมธัมมาสัมมาสมาัินาอะหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมหิุปปสัมปัชชะวิหารยยาทาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงเฉลูปนิสตะสนะสันติตานาเอตังพยังมะระเมเปขามานปุญญาณิกะยิราถสุขาวะนิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังเโลูปนิสตะสนะสันติตานาเอตังพยังมะระเมเปขามาโน โลกามิสังปชชะเหสัมติเตโขโยทัสกาเยนะสังะโมวาจยะอุทัสเตตสาตังตัสเะเปตัสสุขายะโหติยังชีวะโนปะกะโลติปุญญังธรรมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหันติเอสานิสังโสธรรมเมตสุจินเน นาทุกขติงขัตติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปสุติอัฏฐานิพินทติทุกเคสัมมาโคสุตติยาสเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปสุติอัฏฐานิพินทติทุกเคสัมมาโคสุตติยาสเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปสุติ อาทะนิพนัติโกเคสัมะคพวิสุธิยาสิบหกบทสวดอัปันากชาดกอัปักกาานากฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัธัญญาเมทาวีตังคันเหยะอัปปนกกาตัง ถ้าหงเวสรนังยันติปปัตตานิวนานิจารามะลุกเจติยานิมนุษย์สาพยจตจิตาเนตังโศสรณังเขมังเนตังสรณะมุตตามังเนตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจะเตโยจาพุทธันจะธรรมันจาสังกัจจารสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสติ ทุกข e e e ma ka ังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกมังอริยจะอตังกิังทุกขูปัสสะมคามังเอตังขสันังเขมังเอตังสรนนมุตตมังเอตังสระนัมมะขามะสัพพะทุขะปมุตตะเตสิบเจบทสวดพระเทกลตากาภา อติตังนานวาคเมยะนภะติการเถอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมองสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตังปะหินันตังอัปปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุป,ปันนันจะโยธรรมงตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอสังคุป,ปังตังวิทามะโนครูหะเยก็บุคคุนไดถึงแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงัไม่ก่อนแก่ในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจงเจริญธรรมนั้นหนล่งให้ปูปปงเถิดอาเชวะกิจจมาตับปังโภชัญญามรดังสุเวพึงทำความเพียรเตียในวันนี้แหละใครน่าจะรู้ความตามในวันพรุ่ง นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัตุนาเพราะว่าความอัดพเดียนกับมัตุราที่มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเป็นอาโหรัสมัตังติตังตังวิพัทเธกะสัตโตติสันโตอจิคเตมุนิเตขรามุนีผู้สงบนั้เลี้ยงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียดครั้งทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเดินด้วยปกัการชนิ้แล้วสิบแปดบทสวดพินหะปะจจเจวกคณะปาถาะแปลเชลาธรรมโมหิตซดังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมเหตุพยาทนอนตัตเตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหตมรณงอนตัตเตตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผนความตายไปไม่ได้สเพหิตเนปิเยหิตมานาเปหิตนานาภาวโงนาภาโว,าาโวเราจะเล่าเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัฒนาจากของรักของจิงใจ ทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลกรรมกายทุกกรรมโยนกรรมปัจโตกรรมปฏิสลนาเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นปติดตามีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมการปิสานกัรยานังว่าปะตังว่าตัจทายาถาปวิสาน เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสร็จไปเอว่างอําเหรอที่อาจพินหังปัจเจเวคิตาพังเราต้องได้วรพิจารณาอย่างนี้ทุกคนทุกคนเถิ19ด19บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิธยาโสกปัตตาจะนิโสกาขนตุสัพเพปิกานิโนเอตาวตาจะอามเหตสัมท่าทางปุญญาสัมปะทางสัพเทเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานาทันตุสัพทายะสีรังรักกันตุสัพทาภาวนาเกิตาหุนตุ คัดฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภะราปตาปเิการนั่งจะยำพระดังอะระหันตานั่งจะเตเสนะโรคการพังทันิขปโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธานะคาถายาเทวตาสันตินิหารวาสิณีถูเปย์ก้เรโพธิก้าเรแตห็นแตห็น ตาธรรมมานเนนะพวันตุปุตตาสุถิงกรลโนเตสาวิหาระมันคาเทราจมัจาณวักาจิเขาโวสาวรัญกาธนะปฏิอุปาสิกาขามาจัตเทสานิขามาจัติสโรสปานะปูตาสุขิตาพวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทัศน์ภาวะสังเสทชาตาอัตถาโวปปาติกา เนยานิสังธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสัพการลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมะเทาราจุกขครงสังโฆโหตุสมัคโควะอัตตายะจัตตายะจะอนเฮรักตุสัตธรรมโมตาเทปิธรรมะจริโนวุเติจัมตาปุเนยามะธรรมิอันยะโศวิสติ ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปติทานคาถาแปลปุญญสิธานิกะตัสยานัญญาณิกตะนิเมเตสัมจะพาคิโนโหตุสัตตานันตปะมาณกะเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาภโยทิฏฐาเมจะปิยะทิฏฐาวาอันเยมัชชะตะเวลิโนสัตตาติทันติโลกัสัมิเตพุมาจตุโยนิกา ปัญเจกเจตุวกาวราสังกัลมตาภาวะเวยาตังเีปฏิปัติทานมีอนุโมัตุเตใยังเยจิมังนักปชานุนติเทวาเตสานิเวทะยุมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุมาสัพเพสตาสทาหนตุเวลาสุขาชจิโนเคมัปปะทันจักปปุนตุ เจาสาสิเจ้าตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำหนบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีมมคุณในมารดาและบิดาพุ่ข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือมไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางรแรงกรกำตังอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดถึงการท้าแรงกันหนึ่งแรงกันสท่องเที่ยวอยู่ในพกน้อยแลพกใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้บลบุญของข้าพเจ้าแลขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานอัเเคก็สัตว์เ่าได้ย่อมได้ทราบการให้บลบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เรานั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอจัดตั้ง,ง,งองจงยามเดนดูเป็นสุขเสมอเธอและจงถึงทางอันกเกษมเเธอขอข้าหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธอ อนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานนิสงแห่งการบูชาพรานรับนับไรด้วยการสาธยายบทสดมน์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีมรงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนเจ้าทุกใครทังปวงขอข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาั้งหรายโปรดอนุโมทนาในการสวสดสาธยายมนและธรรมเหล่านี้ มื่ออุโมตนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งใบเล็กที่นาด้วยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิยมิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริยและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกางเทอ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายบจชาการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัคัญบูชาขอบนบุญนี้จงส่งถงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงบนจากความตก,กใจใจสิดประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองใน,ในทกการงานสำารับโอุปสรแล้งานทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนาสามสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นตามสำเร็จในการวิปัสสนยากรรมฐานเกิดปัญญาญาจะเริ่มดยจะุจะจะตุพิดถปัจะตุคิดธ้าปัอทั้งสี่คืออายุวันนสุขะพละทือขออนุโมทนาบุกับครอบครัวยอดฉัทุกท่าน